เป็นคนหาเรื่องก่อนเตือนก่อนแต่เตือนไปในแนวตำหนิติเตียนตำหนิติเตียนนะ เฮ้ยนั่นพี่เขยมึงนะเว้ยมึง มันแค่อะไรอ่ะ มึงก็ไม่ได้ดีอะไรนักหนามึงก็ ทำบางหลายหลายอย่างมันไม่สมควรนะมึงก็เตือนกูอ่ะในเมื่อมึงเตือนกูกูก็หวังดีกูก็เตือนกลับใช่ไหมแต่ทุกครั้งที่เตือนไปเตือนมาเป็นประเด็นทุกครั้งเป็นเรื่องทุกครั้ง เห็นไหม แล้วมันเป็นคนเริ่มก่อนตลอด ก่อนหน้านี้มันทำคลิปเตือนก็เป็นเรื่องแล้วมันก็ยังมาทำอีกเพราะฉะนั้น มันก็รู้ว่าเตือนแบบนี้มันเคยทำมาแล้วมีปัญหาเป็นประเด็นมีเรื่อง แล้วมึงจะมาทำอีกทำไม ถ้ามึงหวังดีมันก็ไม่ ครั้งที่แล้วกูทำคลิปเตือนไปเกิดเป็นประเด็นเกิดเป็นปัญหาอ้าว กูหวังดีกับเขาฉะนั้นกูไม่ทำคลิปเตือนละกูไปเตือนถึงบ้านเลยกูไปเตือนหลังไมค์ไปเตือนถึงบ้านเลย ไม่ดีกว่าเหรออันนี้ พอทำคลิปเตือนครั้งแรกออกไปมีปัญหามันก็ยังทำออก <coughs> มันก็ยังทำอีก มันก็ยังทำอีกเห็นไหมเพราะฉะนั้นอย่างนี้เราหวังดีอันนี้ไม่ได้หวังดีครับ อันนี้จงใจจะให้เป็นประเด็นจงใจจะให้เป็นเรื่องจงใจจะสร้างเรื่องให้ลุงเสีย เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ได้หวังดี ดูดีๆนะครับ <coughs> มันเมาเหล้าขาวครับ <coughs> ถ้ามันไม่เมาเหล้าขาวมันก็คงจะเมาไอ้แป้งที่มัน <coughs> ไอ้แป้งที่มันเอามาแปะเมาแป้ง ปะแป้งทีไร เหมือนผีจีน เหมือนผีดิบจีนน่ะ โอ้โหเห็นแล้วกุ้ง ใครเคยได้ดูหนังผีดิบจีนมั้ง หน้าขาวๆ ถ้ามันเอาลิปมาทาตรงเนี้ย ตรงริมฝีปากเนี่ยแดงๆนิดหนึ่งเนี่ย มันกระโดดก้อยก้อยก้อยได้เลยเอายันแปะปุ๊บหยุดปึ๊ก นะ ใช่ไหมปะแป้งทีไรเหมือนผีจีนทุกทีเลย เดี๋ยวบอกใครบอกมาดามไหมมาดามเอายันน่ะ <coughs> เอายันไปแปะหน้าผากมันทีมันจะได้หยุด <coughs> เวลามันปะแป้งปุ๊บเอายันสีเหลืองที่มีตัวหนังสือสีแดงเขียน เอาไปแปะหน้าผากมันมันหยุดกึก
ใจแล้วก็ขอบคุณน้องวีออสเลยนะคะ ที่รำแทนของพี่เอเชีย แล้วหลาย ๆ ท่านนะแม่ก็จ้างนะคะ อย่างพี่ธนันรำเองพี่ช่องหนึ่งพี่หนึ่งที่ไทยรำเองนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณป้าคำใสนะคะ
ต้องขอบคุณเป็นพิเศษคำใส
ขอขอบคุณป้าคำใสเลย